สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย OFFICIAL นะคะ อ่ะพี่น้องตอนนี้กำลังออกจากหน้างานแล้วค่ะพี่น้อง จี้โค้งจี้โค้ง มาแล้วมาแล้ว ตามคนนักดนตรีไปค่ะ
ยึดบ่ล่ะคุณยาย
ไปบ้านมาส่งแหละพี่น้อง
เดินทางไปอีกมื้อนี้
เดินทางไปอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษอีกมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องศรีสะเกษ
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
อ้าวยางชุมน้อยศรีสะเกษแล้วก็ไปอุบลราชธานี อำเภอนาจะหลวย ที่ว่าการอำเภอนาจะหลวยค่ะพี่น้อง อุบลราชธานีวันที่สิบเก้าโอ้ยวันที่เก้า
อันนั้นมันคือมีหลายหลายนะซ้ายมือมันเป็นกิจกรรมอิหยัง
ซ้ายมือบอกเป็นโรงเรียนประตูเขาโรงเรียน ทางรถหกล้อเขาเขาหมู่บ้าน
อ๋อเขายังหยุดมาละ
อืม ก็ให้รถมาล่ำเขาทาง ให้รถบัสเขาทางนี้อ่ะพี่น้อง
ถนนเพิ่นงามเนาะ
ถนนงามเหมือนบ้านนั่นที่เขาไปพักแรมเนาะ
เพิ่นประดับอย่างดีเนาะ
ดับแบบอย่างดีแต่ว่าเฮาบ่ได้เขาไปถึงวัดค่ะพี่น้อง
เออเขาไปถึงวัดแห่งงามเขาว่า
ฮอดโรงเรียนก่อนถ้าเขาไปถึง วัดแห่งสิงามค่ะพี่น้องเมื่อวานมีเอาสร้างมาแห่พระเวทบ่เนาะ
สิบเก้าเชือก
สิบเก้าเชือก สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เพิ่งเห็นบ้านนี่ล่ะโอ้จัดเต็มเลย จัดเต็มจัดเต็ม อัน ศาลาบ้านเพิ่นก็งามงามเด้พี่น้อง
รถบัส รถบัสอาจารย์นักดนตรีไปก่อน ติดตามด้วยรถพ่วง รถปิกอัพ
รถพ่วง รถปิกอัพ
อันนี้เลี้ยวยังขอ ขอศอกบ่นี่
หาขอสอบอยู่เด้หมู่บ้านมา เอาออกไปบ่ได้หากลับคืนตัวไปหน้า
เอาแม่นบ่
เลี้ยวซ้าย
คือว่าจั่งซั้น
ซ้ายเด้ซ้ายออกเด้บ่ได้กลับคืนนี่นี่
บ่ไปได้บ่
ก็ออกซ้ายเด้หมอบอลมันออกซ้ายนี่หมู่บ้านน้ำมัน ออกซ้ายไปน้ำมันมึง
ออกซ้ายว่าว่าซ้ายก็ซ้ายก็ได้
เลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
แสดงว่ามันสิมีทางออกไปลัดใส่เส้นเส้นอันนี้นะ
อืม
นี่แล่นโง่เส้นเก่า
เออบ่ได้กลับเส้นเก่าเมื่อวานเรากลับเส้นเก่ามามันเลี้ยวค่อนข้างจะยาก
โอ้ไปเจอเส้น
เส้นใดล่ะ
จ้ะ
เอาคือโอ้บักแห้งหนึ่ง
ถนนเจนสิบถอกสิบทิศที่ไหนเนาะ สองศูนย์เจ็ด
ออกมาแล้วพี่น้อง อ้าวการเดินทางกำลังจะเริ่มเริ่มต้นขึ้น แล้วค่ะพี่น้อง วันนี้สองร้อยกว่ากิโลอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็เป็นครึมๆ บรรยากาศก็ครึมๆแต่บ่มีฝนตกเหมือนเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยโอ้เย็นจนหนาวพี่น้องเลย เมื่อวานนี้เย็นจนหนาว อ่ะ บ่เห็นด่าอาจารย์รถอาจารย์นักดนตรีเลย เอ้าหมอหน่วยบ่ได้ออกไปน้ำกรดเฮาบ่
บ่จักแล้วสิออกเส้นเก่าบ่จักแล้ว
มันออกออกสิ่งเก่าบ่
เส้นเก่าก็สิไกลตัวก็สันนางสิริมันสิให้ออกมาซ้ายบ่เมื่อกี้ก็ว่าสิเลี้ยวขวาอยู่
มันว่าสาย มันว่าสายนี่ล่ะสิริ
มันก็สิบอกใส่เส้นนั่นล่ะ เส้นประท้ายน่ะ ถนนดีเด้อล่ะ
อืมถนนดีอยู่ ใช่บ้านมาโบก เออ ให้บ้านมาโบกไปโบกมือเลยพี่น้อง มันก็ชื่นหัวใจดีพี่น้องเลย <laughs> เอาให้การตอบรับเป็นอย่างดีคนก็หลายแห้งครับพี่น้องคือ ทางโค้งทางโค้งปะใหญ่ทางโค้ง บรรยากาศก็สิดีกว่าหมู่บ้านอยู่พี่น้องไอ้ ฟ้าก็โล่งดีอยู่ฟ้าโล่งบ่ครึ้มแห้งคือแบบหมู่บ้านนะคะพี่น้อง ตามรถอาจารย์นักดนตรีไปเอา
บอกใส่เส้น เส้นโนนแดงเส้นโนนแดงประท้าย
บ่ ไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่รู้ว่า รถแม่ลำไยเพิ่นแนะนำ
เพราะว่าคันเฮาเฮาเลี้ยวขวาไปเมื่อกี้มันสิออกไปเส้นเอ่อสีดาสีดาประท้าย
อืม ที่เฮามาแม่นบ่
เนี่ยมันว่ามันสิพาไปใส่จั่งใดแนวใดแต่ว่าตามจี้เขาให้มา
ให้ออกซ้าย อ่ะ
สองร้อยสามสิบสี่สิบกิโลวันนี้
ออกซ้าย ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีกมื้อหนึ่งค่ะพี่น้อง
มันก็สิได้ไปเติม ไปล่ะ
ลูกคือจังว่าเซเว่นอยู่เด้มื้อนี้
เซเว่นก็ต้องหาน้ำมันก่อนล่ะ
เซเว่นปะท้ายว่าซั่น ผ่านอยู่ว่าซั่นอีสามว่ะ
น้ำมันบ่แม่นเราสิได้ไปเติมพุทธไทยสงฆ์
เออผู้ไทยสงฆ์กับผู้ไทยสงฆ์แหละ โอ้บ้านคืองาม
เพราะว่าเราสิแล่นเส้น สุวรรณ
สุวรรณยาสูบ่
ไปยะ แม่น
แล้วไปย่างซุ่มหน่อย
แม่นราศีสุวรรณราศี
น่าพ่อใหญ่รัฐกับแม่ลำไยอาจจะบ่มานะพี่น้อง
มาคือเก่านะ
บ่เห็นอยู่บ่
แต่ว่าบ่แน่แล้วเขาอาจสิบ่เปิดจีเขาอาจสิแล่นไปเส้นเก่าก็ได้ แต่คันเปิดจีก็ต้องมาตามนี่ล่ะ
อ้าวการเดินทาง
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา อากาศเย็นสบายพี่น้อง
เลี้ยวขวาแล้วค่อยไปเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ยังบ่ทันได้ว่าจั่งใดมีแต่ว่าเลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวขวาก่อน
มันเป็นสามแยกไง มันจะไม่ใช่สามแยกหรอกน่าจะเป็นทางโค้งมากกว่า
เหมือนกับโค้ง
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปแล้วพี่น้อง
เพราะว่าถ้าเจอถนนใหญ่เราต้องเลี้ยวซ้ายอยู่แล้ว ถึงจะไปวัดท่า
อ้าว เลี้ยวขวาทางก็ดีอยู่เดะล่ะพี่น้อง โอเคอยู่
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโลเมตร
ต้องเลี้ยวซ้ายบ่บัดนี้
แม่นก็สิเข้าเส้นเส้นหลัก
อืมอ้าว หนึ่งกิโลเมตรก็จะเลี้ยวเข้าเส้นใหญ่สายใหญ่เลยพี่น้อง
สองศูนย์สอง
เส้นสองศูนย์สอง อ่า เดินทางตลอดปลอดภัยพี่น้องคลิปนี้ยายไม้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ